Click News ที วี เทปนี้ไปกันที่ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้นำเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์เพื่อความยั่งยืนของไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ทุ่มงบกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เปิดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ Thailand สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ เดินหน้าอัด หนึ่งพัน อีเวนต์ทั่วไทย ผสานวัฒนธรรมและความบันเทิงครบครัน พร้อมไฮไลท์สุดเซอร์ไพรส์ เปิดตัวนางสงกรานต์จักรวาล สอง ปีซ้อน วิกตอเรีย เคลียร์เทลวิก Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ พร้อมควีนสี่ทวีป ในฐานะ Global Cultural Ambassador ถ่ายทอดความงดงามของสงกรานต์ไทย สู่สายตาคนทั่วโลก พร้อมเดินหน้าส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย และสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวทั่วโลก สอดคล้องนโยบายภาครัฐ ตั้งเป้าประเทศไทย สู่หนึ่งในสิบประเทศ festival ระดับโลก ที่ทั่วโลกต้องมาเยือน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างเงินสะพัดทั่วไทย ช่วงไตรมาสสองของปีค่ะ
เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะเชิดชูเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะครับ โดยเราเชิญ brand ambassador ระดับโลกก็คือ Miss Universe เนี่ยเข้ามาเป็น global brand ambassador ในการที่จะถ่ายทอดสงกรานต์ไทยไปยังชาวโลกนะครับ แล้วก็ ซี พี เอ็น เนี่ยจัดงานทั้งหมดนะฮะ สี่สิบเอ็ด สาขา ยี่สิบแปด แลนด์มาร์คนะครับ ทุ่มเงินกว่า ห้าร้อย ล้านในการทำพันอีเวนต์เนี่ยทั่วประเทศนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเราจะมีการจัดสงกรานต์ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยเรียกว่า Rhythm of สงกรานต์เนี่ยเป็นการเอาศิลปินนะฮะระดับ top top นะฮะของประเทศไทยที่เป็นลูกทุ่งนะฮะทั้งกระแตอาสยามจ๊ะหงมณีลำไยไหทองคำนะฮะแจ๊สปุกนิกนะครับศิลปินที่เป็น top top เนี่ยสร้างสรรค์โดยคุณโจอี้บอยนะครับเรียกว่าจะเป็น line up ศิลปินที่แข็งแรงที่สุดในประเทศรวมถึง brand ambassador คือฟรีแมนเบกกี้แล้วก็บิลกินเนี่ยก็จะมาโชว์ที่นี่ด้วยนะฮะทาง อาร์ โอ วี เองเนี่ยก็พยายามที่จะจัดเกมเมอร์นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งสไลเดอร์นะฮะน้ำต่างๆ water gun ทั้งหมดเนี่ยก็จะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับแต่ว่าทั่วประเทศเนี่ยเราเรามีแลนด์มาร์คจังหวัดใหญ่ๆ ทั้งเชียงใหม่หาดใหญ่นะฮะขอนแก่นนะครับพัทยานะฮะที่จะสร้างสรรค์งานสงกรานต์โดยเฉพาะยิ่งอีกเซ็นทรัลเวิลด์วันหนึ่งก็จะมีงานวันไหลคือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะศิลปินที่เป็น T-pop J-pop จาก เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับเราจัดงานทั้งหมดที่เซ็นทรัลเวิลด์หกวันนะฮะแล้วก็สงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะฮะเราต้องการที่จะชูเอาวัฒนธรรมไทยเรียกว่า culture กับ entertainment เข้ามาอยู่ด้วยกันนะฮะเราต้องการส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถเราจะสร้างไอ้ตัวแลนด์มาร์คต่างๆทั่วประเทศนะฮะเพื่อให้ทั้งคนต่างชาติและคนไทยเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยวในจังหวัดต่างๆได้ครับ
Oh, I feel absolutely amazing. Not only today, but every time I step a foot into Thailand.
Because being here is actually almost like being home. I have been here so many times now that Thailand actually feels like a second home. You're so warm, so welcoming, and you have greeted me with open arms. So I just want to say thank you for each of everyone who has supported me, who have been there for me. And thank you so much for having me, also to Central Pattana, for having me here and to be able to celebrate Songkran in such a beautiful way. I am so excited for the upcoming month where I'll be in Thailand with my sisters, traveling all around, doing lots of amazing stuff. So I think just again, thank you so much for having me here, and let's have fun at Songkran.